สวัสดีค่ะ มาเล่น Pick a Card กันนะคะ วันนี้มาเล่น Pick a Card ในหัวข้อนี้ค่ะ เร็วๆนี้คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด กองที่หนึ่ง หมายเลข สิบห้า กองที่สองนะคะ เลือกมาหนึ่งกองหนึ่งใบที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วเราไปดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้คุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไร หนึ่ง สอง ได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนะคะคุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ ขึ้นมาเป็น The Tower ต่อมาเป็น แปด ดาบ ต่อมาเป็น Empress นะคะ ต่อมาเป็น Devil นะคะ คุณอาจจะกำลังติดอยู่ในวังวนนะคะ มีพันธนาการมีบ่วงนะคะ บางอย่างที่ทำให้คุณเครียด คุณว้าวุ่นกังวลใจ คุณสับสน คุณดึงตัวเองออกมาไม่ได้ คุณอยู่ในความลุ่มหลงหรืออาการเสพติด หรืออาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความลับนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังแบบไปหลงรักคนมีเจ้าของ หรือมีคนมีเจ้าของเข้ามารักเข้ามาชอบคุณก็ได้นะคะ ใบเตยมองว่าตัวคุณเองจะสามารถเคลียร์ energy ลบๆ เคลียร์พลังงานลบๆในตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจท้อใจ คุณจะสามารถตัดจบเรื่องที่มันทำให้คุณเสียใจท้อใจหรือทุกข์ใจได้นะคะ เนี่ยคุณจะมีอำนาจในการคิดในการตัดสินใจ และคุณจะสามารถเอาชนะปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่อยู่กับคุณมาเนิ่นนานได้นะคะ โชคดีของคุณก็คือคุณจะสามารถสร้างกำแพงนะคะ ไม่ให้คนที่แบบเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อหวังบางสิ่งบางอย่างจากคุณน่ะ เข้ามาทำร้ายหรือเข้ามาหลอกลวงคุณได้นะคะ โอเค ใบสรุปเป็นอะไรคะ เป็นสองไม้ คุณจะได้เจอหุ้นส่วนกัลยาณมิตรที่ดี และคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ ใบสรุปนะคะ คุณจะสามารถเคลียร์ energy ลบๆ เคลียร์พลังงานลบๆทิ้งไปได้ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีทีเดียวค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีกองที่สองกลุ่มที่สองด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าคุณกำลังจะโชคดีเรื่องอะไร อู้ หนึ่งถ้วย สองถ้วยนะคะ แล้วก็มีควีนเหรียญนะคะ แล้วก็มีสิบเหรียญ สองเหรียญ The Moon คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ กำลังจะได้เจอ soulmate นะคะ กำลังจะได้เจอรักแรกพบ กำลังจะได้เจอความรู้สึกใหม่ๆ คุณอาจจะดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษจนคุณไปดึงดูดเอาเนื้อคู่ คู่บุญคู่บารมี soulmate ของคุณเข้ามาในชีวิตคุณได้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินการทองหมุนเงินไม่ทันเข้าซ้ายจ่ายขวา หรือมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณก็จะสามารถเคลียร์สิ่งเหล่านี้ได้นะคะ จะเก็บเงินอยู่มือมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีที่มันน่ารักต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ใบสรุปของเรานะคะ ดีมากๆนะคะ ข้อความดีๆที่คุณจะได้ฟังคุณก็จะได้รับมันนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ